ผมเชื่อว่าหลายๆคนย่อมมีเป้าหมาย มีความฝัน และมีสิ่งที่อยากจะทำ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในคนที่มีเป้าหมาย มีความฝัน และมีสิ่งที่อยากจะทำ สิ่งที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือการที่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่านคลิปวิดีโอ ที่ผมจะทำมันขึ้นมา แต่การที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนั้น ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันคนเดียวได้ นั่นคือเหตุผลที่ว่า ทำไมผมต้องมีทีมงาน พวกผมพร้อมแล้วที่จะไปเจอสนามจริง เด็กตื่นไฟปีสอง